กุกุเตียนว่าแม่ไก่วิชายิตกแล้ว อันธานิซึ่งฟองไข่ทั้งหลายณจิรสาเอวะต่อการไม่นานนั้นเทียว มัชชารียนว่านางแมวอาคันตวามาแล้วขาทิเขียวกินแล้วตานิอันธานิซึ่งฟองไข่ทั้งหลายเหล่านั้น มัชชารีอันว่านางแมวขาทิเอวะเขียวกินแล้วนั่นเทียว ทุติยังปีแม้ครั้งที่สองตติยังปีแม้ครั้งที่สาม กุกุเตียนว่าแม่ไก่กตวากระทำแล้วปัทนังซึ่งความปรารถนาว่า ตวังอันว่าเจ้าขาทิตวาเขียวกินแล้วอันธานิซึ่งฟองไข่ทั้งหลายมะมะของเรา วาเรสิ้นวาระทั้งหลายตโยสามขาทิตุกามาเป็นผู้ไข้เพื่ออันเคี้ยวกินมังปีแม้ซึ่งเราอาสิย่อมเป็นอิทานิในการนี้ อาหังอันว่าเรา จุตา